เกิดเป็นขามนอนกินสบายจังเลย
สาเหตุของความอ้วน
โอ้ลูก <laughs> เอา นอนกินนะฮะ <laughs> สบายสบาย ดูเก็บทุกเม็ดเด้อธรรมดาซะที่ไหน <laughs> สาเหตุของความอ้วน
เกลียดกินแม่ก็ป้อนก็ป้อนขามไม่ได้อยากกินเลยเนี่ยขามฝืนมากเลยนะแม่ แต่เรียบเชียว
<laughs> แต่ไม่อยากกิน เอาจริงนะหมดถาดเลยอะ อาหารก็เปลี่ยนบ่อยอะไรก็เปลี่ยนบ่อยเบื่อก็เบื่อ เบื่อก็เปลี่ยนให้ สบายจังเลยคุณชายขามเนี่ย
ดูหน้าตาฝืนๆเนาะ
ไม่ฝืนกิน
มันต้องฝืนกินเลยอะแต่เรียบเชียวลูก
<laughs> หมดแล้วอะ
เก็บทุกเม็ดที่ร่วงใช่นะ
เออ
แต่ดูหน้าตาเด็กกัน
<laughs> โอ้ความฝืนนะแม่นะ
เดี๋ยวจับอะไรเข้าปากก็ฝืนกินเข้าไปหมดเม็ดเลย
อย่าป้อนเยอะขามกลัวอ้วน
จะหมดแล้ว
หมดแล้วอะขอให้อีกหน่อยสิ ให้หลานอีกสักหน่อยสิขอหลานสักหน่อย นะ โอ้ยเกลี้ยงนะคะเกลี้ยงถาด เอานะเร็วๆเลยเนี่ยเห็นไหมจ้องอยู่จ้องสายตารีบเทเลยรีบเทเลย
ดูท่าก่อนนะคะทุกคน
ได้ทุกท่ากินได้ทุกท่าอ่ะลูก <laughs> ชอบให้แม่ชอบให้ยายป้อน เอามือมาทำไมเนี่ยเอามือมาโดนแม่ทำไมเนี่ย แม่อย่าป้อนใช่ไหมเนี่ยห้ามแม่อย่าป้อนแม่อย่าป้อนขามอีก
มีสองอย่างคืออย่าป้อนกับอย่าช้า
<laughs>
แต่ดูทางจากการกินแล้ว อย่างหลังจะมามากกว่า
แม่อย่าช้าอ๋อมันไม่ทันขาม
ดูท่าฮะ โอ้โห
มันจะไม่สำลักซะหรือเนี่ยอ้วน
ถ้ากินก็ต้องย้ำนะคะนะ
เราดูเก็บตามพื้นที่ต่างหากธรรมดาซะที่ไหน ดูหน้ากัน เช็ดตา เช็ดตาลูกเช็ดตาลูกเช็ดตาลูก มองยายมันมองยายแรงมองแรง
มีความสุขนะ
เนี่ยมองยายอะ ยายทำอะไรยายทำอะไร ดูท่า <laughs> นอนพิสดาร
มองใหญ่นะ
ว่าลูกนอนกินอย่างนี้เลยเหรอนอนกินเลยเหรอ ลูกนั่งกินดีๆไหมลูก โอ้แม่ช้าอีกแล้วแม่ช้าอีกแล้ว โอ้ควักเนี่ยแม่ช้า เราเก็บ
แม่พอแล้วแม่อย่าป้อนขาแม่อย่าป้อนขาขามเก็บเรียบเลย
ไม่จะป้อนอะไรเนี่ยเก็บเรียบเลย
เก็บเรียบเลย
หล่นพื้นก็เก็บอ่ะ
ยายทำอะไรเนาะ ยายทำข้าวให้ขามกินบอเนาะ
เดี๋ยวจะ อันนี้ อันนี้ดูเนี่ยไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วมือแม่ไม่ใช่ของกินละ ดูเฮียนละ นี่
พออิ่มแล้วก็เกิดการอกตัญญูทันที
<laughs>
เงียบแม่ดีกว่าเงียบเงียบเงียบ
โอ้ยอิ่มแล้วอากตันยูไม่ได้เนี่ยวันนี้ต้องอาบน้ำแล้วดูเหลืองขนาดนี้นะ อาบน้ำแล้วเนี่ยวันนี้อะใครจะอาบให้
ใครตอบสิ
ใครจะอาบให้ขาม
คนเงียบ
<laughs> อ่ะนี่เม็ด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 เอาสักเม็ดก่อนดูดิเริ่มเงียบเลยดูมันลายมันลาย อิ่มแล้วอากตันยูแล้วฮะอ้วนฮะ กัดแม่แล้ว เอา มันเกี้ยว มันเกี้ยว มันเกี้ยวโอ้ยมันเกี้ยวมันเกี้ยว ปัด ปัด
หมาใหญ่
ให้ตัวใหญ่กว่ากัน ดูดูดู นี่แม่จะไปทำงานแล้วนะลูกนะ อยู่กับยายกับน้ำมดนะ อยู่กับพี่เมฆพี่หมานะ ห้ามดื้อกับเขานะ ให้เขาอาบน้ำให้ดีๆเข้าใจไหม แม่ต้องรีบไปเลยอะดื้ออาบน้ำเนี่ย
ถามกันสักคำหรือยัง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแม่เห็นไหมอะไรเนี่ยแม่จะไปทำงานนะเนี่ยวันเนี้ยเข้าใจไหม
ไปทำงานคืออะไรแม่ ขำไม่รู้
แม่จะรีบไปทำงาน <laughs> วันนี้ วันเดี๋ยวอาบโอ้โห กัดมากัดตอบเหรือธรรมดาซะที่ไหน เกากำเจ้าไม่แม่เกากำเจ้าไม่แม่เกาใครคว่ำจานใครคว่ำจานใครคว่ำอาหาร <laughs> กินจนคว่ำจานนะใครทำ อ้าว <laughs> ขึ้นมาได้ยังไง <laughs> ลงมาลูกแม่จะไปทำงาน ขึ้นมาได้ยังไงล่ะลูกลงมาเลย โอ้โห โอ้โห อะไรอะลูกเนี่ยเจ็บแมสแม่ร่วงอ่ะโอ้ยมาลงมาเลย ขึ้นมาได้ยังไงอะ ฮะ พี่ แม่จะไปทำงานแล้วนะ ลงมาเลย ลงมาลงมาเลยลงมานะครับมาเร็วแม่ขนของขึ้นรถก่อนมา มารับ เร็วคนดี คนดีลงมา พี่จะไม่ลงจนกว่าพี่จะได้เที่ยวเหรอลูกมาลงมาเลยไม่ต้องมาหัวห้อยเลยลงมา พี่ ลงมาเร็วมา ลงมาเลยครับมาลงมาเลย จะไปไหนลูกแม่จะไปทำงานแล้ว <laughs> อย่าเนียนอย่าเนียน มาคนหล่อ คนหล่อค่อยไปเที่ยว เดี๋ยวแม่พาไปนะ แม่กลับมาเดี๋ยวแม่พาไปนะ แม่รีบไปทำงานก่อนลูกมาเร็วๆเลย ไป
ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ขามด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขามครับสำหรับวันนี้ขามขอตัวนอนเฝ้ารถแม่มิวก่อนนะ ก่อนที่แม่มิวจะหนีพี่ขามไปอีก บ๊ายบายครับทุกคน